ไปพูดคุยกับท่านแรกกันเลยกับทางด้านคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะคะผอ.อาวุโสฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนค่ะจากบล.โนมูระพัฒนสินสวัสดีค่ะพี่เอส
สวัสดีครับนุ้ย
พี่เอสช่วยอัปเดตภาพเซตให้หน่อยสิคะช่วงบ่ายนี้ก็ยังคงบวกได้อยู่นะคะแม้ว่าจะบวกเพียงแค่5จุดเท่านั้น
ครับก็คือช่วงบ่ายโมเมนตัมก็เริ่มย่อลงมานะครับก็คงเป็น
ค่ะ
sentiment ต่างประเทศแหละนะครับในเรื่องตัว คุณคริสตินลากาดนะครับ
ค่ะ
ทางผอ. IMF เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขามองว่าเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอจุดต่ำสุดไปละในช่วงไตรมาส 2ก็คือช่วงนี้นะครับเพียงแต่ว่าไอ้ภาพของการฟื้นตัวเศรษฐกิจเองเนี่ยเขาคิดว่ามันจะไม่ได้เร็วนะครับก็คือเป็นภาพที่ส่งสัญญาณคล้ายๆกับ เจอโรมพาวเวลนะครับคล้ายๆกับแบงก์ชาติบ้านเรานะครับก็คือ
ค่ะ
เหมือนพูดเหมือนตัดโอกาสว่าการฟื้นตัวแบบ V-shape ที่จะกลับมาเป็นปกติได้ในสิ้นปีหน้าเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับบรรยากาศของตัวตลาดทรัพย์สินโดยรวม ก็ผันผวนนะครับช่วงภาคบ่ายก็ลดช่วงบวกกันนะครับเกือบทุกตลาดเช่นเดียวกับตัวตลาดหุ้นดาวโจนส์ฟิวเจอร์เองก็ผันผวนในเชิงลบแต่ของบ้านเขาเองก็จะมีเรื่องตัว
ค่ะ
ความเสี่ยงจาก second wave ด้วยนะครับเพราะจำนวนผู้ติดเชื้อเองก็เร่งขึ้นนะครับตอนนี้ก็การติดเชื้อเพิ่มขึ้นในวันเนี่ยสูงกว่าวันละ 45,000 ไปแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างสูง
ค่ะ
ก็เลยทำให้นักลงทุนของบ้านเราเองก็คงมีการปรับ position บ้างครับในช่วงภาคบ่ายวันนี้ก็มีภาพของการที่บวกแคบลงจากภาคเช้านะครับแล้วก็สิ่งที่เราเห็นก็คือ ดูเหมือนสิ่งที่เรารอมันไม่ค่อยมานะครับที่ตลาดคาดหวังในเรื่องตัว Windows Dressing เองต้องบอกว่า ดูเหมือนไม่ค่อยมีแรงกระเพื่อมเชิงบวกเข้ามาสักเท่าไหร่นะครับตลาดก็เลย ค่อยๆเหี่ยวลงมาครับผม
ค่ะอย่างนี้ในสัปดาห์หน้ามองกรอบเซตไว้ยังไงบ้างคะพี่เอส
ครับสัปดาห์หน้าเนี่ยแนวต้านก็คือ 1,355 นะครับกับ 1,370 นะครับอันนี้เป็นกรอบด้านบนแล้วก็ข้างล่างอีกนะครับก็อาจจะไปเช็คกันที่โรเดิมของสัปดาห์นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
1,306 จุดนะครับแล้วก็ ถ้าลึกกว่านั้นก็บริเวณ 1290 นะครับจะให้น้ำหนักเองเนี่ย เป็นไซด์เวย์ออกข้างหรือว่ายืนช่วงการพักตัวนะครับมากกว่าที่ จะเป็นภาพการไต่ระดับขึ้นไปนะครับเพราะว่า พอพ้นสัปดาห์นี้ไปเนี่ยสัปดาห์หน้าตลาดเองก็จะเริ่ม ประเมินในเรื่องตัวทิศทางของการมากขึ้นละนะครับ
ค่ะ
ว่า ภาพการฟื้นตัวเนี่ยมันจะเร็วอย่างที่คาดหวังไหมนะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยบวกใหม่มันไม่ค่อยมีตอนนี้ก็คงต้องพักรอดูประเด็นบวกใหม่ๆกันนิดหนึ่งครับผม
ค่ะแล้วอย่างนี้กลยุทธ์การเทรดกลยุทธ์การลงทุนเป็นยังไงบ้างคะพี่เอสช่วงนี้
ครับคือถ้าใครดูในเรื่องตัว portfolio รวมก็คงแนะนำ
ค่ะ
บริหารความเสี่ยงในการ short นะครับ
อือฮึ
ก็ใช้เงินแค่ 10% คือไม่ได้ให้เก็งกำไรในเรื่อง short นะแต่ว่าให้ใช้ตัว Set 50 Future Series U เนี่ยนะครับมาป้องกันความเสี่ยงของพอร์ตเรานะครับ
ค่ะ อืม
ก็มองเป้าหมายของการอ่อนตัวของ Series U นะครับเพราะวันจันทร์เองเนี่ยสัปดาห์หน้ามันน่าจะผันผวนพอสมควรเลยนะเพราะว่าเป็นวันโรเวอร์ด้วยนะครับซึ่งเชื่อหลายคนก็ทราบกันดี
ค่ะ อืม
ก็มองเป้าหมายการย่อลงไปนะครับแถวๆบริเวณ 850 อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็832นะครับก็ดูกรอบตรงนั้น ส่วนจุดดีดตัวเองเนี่ยนะครับซื้ออยู่ผมคิดว่าแนวต้านก็880นะครับกับบริเวณ แนวต้านหลักบริเวณสัก890เนี่ยยังไม่น่าจะผ่านครับผม
อืมค่ะ
ครับ
โอเคแล้วอือฮึ
ส่วนหุ้นคงเป็นลักษณะการตั้งรับเป็นส่วนใหญ่นะครับคงตั้งรับหุ้นพื้นฐานดีที่อาจจะย่อลงมานะครับพักตัวลงมานะครับ
อืม
ก็อาจจะมีตัวทัสโก้นะครับซึ่งผลการเองน่าจะออกมาดี
ทัสโก้
นะครับก็คงเป็นลักษณะการตั้งรับเช่นเดียวกับตัว
ค่ะ
KCE นะครับ
อืม
หุ้นดูโฮมนะครับแล้วก็ รวมถึงตัว สุภาลัยนะครับพวกนี้ก็เป็นลักษณะการรอตั้งรับเป็นส่วนใหญ่ครับผม
ดูโฮ ค่ะเอาล่ะแล้วในส่วนของคำแนะนำทองคำล่ะคะพี่เอส ฮัลโหลพี่เอสคะ
ครับผม
ทองคำล่ะคะ
ครับทองคำเนี่ยนะครับก็ให้ดูแบบนี้นะครับใคร
อืม
มีหน้าลองอยู่ยังคงถือได้นะครับยังคงถือได้แต่ว่าให้ดูไว้แล้วกันนะครับบริเวณ1755 1754เนี่ยถ้าหลุดเราอาจจะต้องล็อกกำไรกันออกมานะครับของคน trading long กรณีไม่หลุดนะครับก็ถือดูนะครับว่าถ้าเบี่ยงขึ้นไปผ่านบริเวณ1775ได้เนี่ยก็มีลุ้นนะครับที่ถ้าเบรก1775รอบนี้อาจจะไปได้ถึง 1,800 นะครับก็คงถือลองไว้
อืม
นะครับแล้วก็รอล็อกกำไรมากกว่าครับผม
อืม ได้เลยค่ะสำหรับคำแนะนำเพิ่มเติมมีฝากพี่ๆนักลงทุนไหมคะในช่วงนี้
ครับช่วงนี้คือตลาดอยู่ในช่วงการพักตัวนะครับก็เดี๋ยวคงรอจังหวะในการเพิ่มหนัก
ค่ะตลาดพักตัว อืม
การลงทุนหุ้นนะครับหรือว่ารอจุดในการเข้าซื้ออีกรอบหนึ่งแต่ช่วงนี้ก็คงเป็นลักษณะนี้นะครับมีดีดตัวบ้าง
อืม
แต่โดยส่วนใหญ่เองเนี่ยพอปัจจัยหนุนไม่ค่อยมีนะครับมันก็จะเป็นภาพการขายปรับพอร์ตออกมานะครับก็เดี๋ยวเราค่อยๆกำหนดจุดในการเข้าซื้อใหม่จริงครับผม
ค่ะ ได้เลยค่ะพี่เอสขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะแนะนำจากทางด้านคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะคะผอ.อาวุโสฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนนะคะจากบล.โนมูระพัฒนสินสำหรับในสัปดาห์หน้าในวันจันทร์ก็มองเซ็ตนะคะแนวต้านอยู่ที่ 1,355 ถึง 1,370 จุดนะคะส่วนกรอบล่างเนี่ยก็ดูที่ 1,306 จุดนั่นเองค่ะก็